ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สำหรับช่วงแรกๆของวันที่ สิบสาม แอดเองก็ได้เดินทางมาที่ลานถ้ำของปู่นาคเนาะครับเนาะ เดินทางมาที่ลานถ้ำของปู่นาคกันนะครับ มากับเจตูนะครับเนาะ มากับเจตู กับ ขอพรกับ บูชา ปู่อายตนะนะครับมหาลาโภ ปู่นะครับเนาะ บัดนี้ก็จะได้ พา เอฟ ซี ไป หาปู่นาคกันนะครับเนาะ เยี่ยมชม ที่ลานถ้ำปู่นาคกันครับ
วันที่สิบสี่เราจะได้แนวทาง
ศาลา โรงธรรม
ฟันธง
ปู่ก็ ขึ้นเสาแล้วนะครับเนาะ กำลังทำการก่อสร้างต่อนะครับ กำลังก่อสร้างต่อ มาครับ เอฟ ซี ครับไปหาปู่นาคกันครับซึ่งมื้อนี้ปู่นาคเพิ่นก็อยู่เนาะครับ
ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อฝนตกครับเปียก วันนี้ก็มากับอาจารย์ทองใสค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ทองใส สวัสดีค่ะจ้ะ อาจารย์ทองใสเราก็มา โอ้เราเอื่นแล้วไปนั่งเล่นนะ
ปู่เอิ้นเข้าไปทางในเนาะครับเนาะ
ตกหมดมือหมดเว้น
เดินทางไปหาปู่นาคกันนะครับ
เมื่อวานนี่ก็ตกหมดมือ
ว่าปู่เพิ่นจะให้แนวทางตัวใดแน่
ไปใช้กับชื่น
ไม่ได้อยู่ใต้ฟ้าจะกลัวอะไรกับฝนเขาว่าอยู่
นะครับ
มาหาปูเนาะค่ะ
มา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  หน้าดำข้ามเครียด
โอ้ย
ตากแดดตากฝนเนี่ย เอาไปยังท่านั่นเด้เห็นบ่นั่น เอา ซีแพ็กลงแล้วเรียบร้อยแล้ว
เห็นแล้วพา เอฟ ซี เพิ่นไปเบิ่งแล้วจักรถละปูนั่น
อืม สิบสองรถเป็นเงินทั้งหมดสองหมื่นเอ็ด เขาลดให้ที่นี่
สิบ สิบสองรถเป็นหมื่นสองหมื่นเอ็ด
เออสองหมื่นเอ็ดวันนี้จ่ายสดสด
อ่า
อืม
อันนี้คือลงซี่แพ็คแล้วเด้อพี่น้อง
ลงซีแพ็กลงซีแพ็กแล้วมื้อนี้นะ
จ้ะ เรียบร้อยแล้ว
อ่าลงซีแพ็กบัดนี้ก็สิเหลือ
จ้ะ
อ่าห้องปูอายตนะเอาขึ้นอีกเป็นสั้นที่สาม ตะกี้มันสูงเด้ <laughs> บัดเวลาเขาถมดินเขาบัดนี้ต่ำลงเอากูขึ้นแม่ <laughs> เอายกขึ้นในตามใจพ่อเพิ่นเอาขึ้นอีกสั้นหนึ่ง อันนี้ขึ้นอีกสั้นหนึ่งให้สูงเลยพ่อไอ้บัดนี้ว่าซั่นแล้ว ให้สร้างให้ได้สูงเลยทีเดียวพอบัดนี้ก็เฮ็ดตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วปุ๊บก็จะเฮ็ดหมองประทับของปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมา พ่อบุญเขาสากข้าเจ้าสีนำมา
อืม อืม
อย่าลืมได้ว่าบุญเขาสร้างไปวัดแล้วยังมือเศร้าแน่นบ่เฮาไปวัดแล้ว
จ้า จ้า
อ่าตอนสายๆก็มาห่มมาตุ่มมาห่มน้ำกัน อ่าแห่ปูเขาวัง
ทั้งปูทั้งยาเลยบ่นี่ปู
ทั้งปูทั้งยาพร้อมกัน
อืมเข้ามาพร้อมกัน
เสร็จสับเรียบร้อยยามมื้อแลงก็จะเป็นไปที่อ่าบวงสรวงเจริญพุทธมนต์นี่แหละสวดมนต์ไหว้พระ
จ้า
อ่าเป็นการสวดจัดสรรของปู่นะตามทำนองของปู่นั่นละ
ค่ะ
นะเพราะว่าเขาพรรษาพาเพิ่นมาบ่ได้
จ้า
เฮาก็เอาวิชาดวงศีลดวงธรรมเฮานี่แหละ อ่าสวดยัดให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮา ให้องค์ปู่องค์ย่าเพิ่นแล้วก็ลูกกับลูกศิษย์ลูกหาน่ะ ฮอดใกล้ๆมือพุ่นล่ะก็สิบอกได้ว่า กำหนดการมันเวลายังไงอะไรยังไงนะ
จ้า
อืม มือได้วะมือมีบ้ามือใดมือก่อนมือเฮาไปนครพนมบ่
ก้อนเนี่ยค่ะ
เออเฮาไปนครพนม ว่ามัน เอฟ ซี ของเจ้าเนี่ยว่าเจตู้เนี่ยว่าเขาด่าข่อย เขาด่าข่อยโอ้ยปู่นาคไล่ตกยอดตกแล้วเนาะบัดนี้ไปบ้านกกอก ปู่บ่อยากดังปานนั้นคันอยากดังไปตะก้อนหันแล้วลูกศิษย์ลูกหา
เฮาบ่ ได้ไปให้มันดัง
เอาผ่านไปเขาอยากไปกราบสักการะปู่พญานาคเฉยๆเด้อบอก เอฟ ซี เจ้าแน่
ผู้บอกเพิ่นโลดนี่เพิ่นรู้จัก
เออนั่นล่ะปู่นาคไม่อยากไปถ้าปู่นาคอยากไปตอนนั้นน่ะ หลวงพ่อเดือนชัยบ่ได้ไปด้วยซ้ำ เพราะว่าปู่นาคเป็นสายธรรมรู้โดยตรงเขาอยากให้มนต์ปู่ไปแต่ว่าเพราะว่าบ่ไปไม่ยุ่งเกี่ยว มันเป็นเรื่องของข้าเจ้า
อันนี้เพิ่นมีพญานาคเนาะเฮาก็ไปไหว้พญานาค
ไปให้เป็นเรื่องของนั้น อันนี้เขามีพญานาค คือปู่นาคจะเป็นคนที่ถ้าเห็นร่างพญานาคอยู่ไหนน่ะอยากไปกราบสักการะบูชา เพราะว่ามันเป็นสายของเขา
จ้า
เอาเจตัวรับให้จักบาทนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี โทรมา อ่าร่วม อันนั้นอันนี้เพราะว่าปู่จังซี่แหละเอา
จ้า
กล้องก็ตั้งดีๆเนี่ยกับบ่เนาะ
สวัสดีค่ะ บูชาเสือบ่ค่ะ
โอ้
จ้าบูชาเสืออัน อัน
ทักทางไลน์เจตูก็ได้มา
เดี๋ยว เพิ่นโอ้ขันคูนขันย่อน้ำบ่ค่ะ
เออให้เจตูแล้วบ่
ขันคูนขันย่อน้ำนี่อันตั้งแต่ขันคูนขันย่อนี่ห้าร้อยเด้อจ้าเสือน่ะสองโตกับห้าร้อยจ้า บูชาเนาะค่ะเนาะเอาเอาจักโตจ้าเอาจักชุด เอาเอาเสือบ่ค่ะหรือเอาอันใด ขันย่อขันคูนน้ำบ่จ้า จ้าจ้า พอดีกับสิไปส่งมืออื่น
อ่าพอติดต่อทางได้ทางเจตูเลยนะ
ขันสั้นการพิมพ์เขียนเขียนเอาเบอร์เจตูไว้ค่ะ
อ่า อ่าติดต่อเจตูเพราะปูบ่มีเวลาพอปูสวดให้แล้วนะ
จ้าเพราะว่า
สวดให้แล้วให้แต่ลูกศิษย์ลูกหาไปส่งให้
จ้า เพราะว่าเจตูสิไปส่งมืออื่นพอดีมือนี้ฝนตกซื่อๆเลยบ่ได้ออก
อืม
เขียนเขียนเอาเบอร์โทรเจตูเลยค่ะแล้วก็อัน
เออ
จ้า บอกบอกปูไป
เออไปไปไป
ไปจับกล้องให้
อ่ะว่าเป็นยังดอกอ่ะ
ตกดอก
<coughs> เฮากันต่อบัดนี้อันนี้ปล่อยให้ เราจัดการไปเท่านั้น อืม มืออื่นเด้อเรื่องแนวทาง
อ๋อมื้ออื่นติครับ
อ่ามืออื่นเรื่องตัวหวยที่สิบอกนะสามตัวสองตัว เลขปู่นาคบ่มีหลายตัวดอกที่ปู่นาคไปทำคือไปทำตามใจพี่น้อง
อ๋อที่เพิ่นนิมนต์ไปแม่นบ่ครับ
ไอ้ที่เพิ่นนิมนต์ไป
ครับ
แท้ที่จริงนะใจปู่นาคไม่อยากจะไปทำที่ไหนเด้
ครับ
อืม อ่าเพราะว่าเป็นคนที่บักใดบักนั่นนะ
ครับ
อ่าเพราะว่าแต่ว่าในเมื่อพี่น้องป้องไปนิมนต์ไปแล้วก็ประเทศไทยแต่ว่าการมันก็ได้ความบังเอิญอยู่ว่ามันก็ไปตรงกับเลขของ อ่าที่ปู่ไปทำพิธีอยู่ที่วัดพระโต้งเนาะ มันก็ไปตรงกับเลขดังข้าเจ้า อ่าให้กับบ่รู้ว่าสิซื้อได้บ่ได้ปู่ก็บ่รู้จักเด้ออ่าแต่ว่าส่วนเลขของปู่นาคจริงๆแล้วนั้นคือวันที่สิบสี่วันพรุ่งนี้จะได้รู้กันทั้งหมดนะ ทั้งสามตัวระวังแค่เต่าพญานาคปู่นาคสิตีเป็นยังไง
ครับ
แล้วก็เลขสองตัวล่างที่ปู่ว่าปู่มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์น่ะจะเป็นอะไร
ครับ
นะอ่าคอยฟังคอยติดตามมึงเพราะว่าปู่กะ คิดว่าปู่ยำแหลกอยู่หวดเนี่ย นะ ยำแหลกอยู่คำมันบ่หลอน แต่ว่ามันก็บ่น่าจะหลอนดอก เพราะมันบ่มีแนวสิหลอนแล้ว <laughs> มันบ่น่าสิหลอนดอก ผู้ลางคนก็อาจสิฮู้จักตัวเลขพ่อข้าวแล้วเนาะแต่ว่าปู่ก็ ย้ำเพื่อความมั่นใจวันพรุ่งนี้ ปู่จะบอก เอฟ ซี แต่ละช่องแต่ละช่องว่าปู่ได้ตัวไหน นะปู่ได้ตัวไหน
อืมคือปูสิปล่อยมืออื่นบ่ค่ะ
ปล่อยมืออื่นพร้อมกันทีเดียวเบิด แล้วบัดนี้ปล่อยวันที่สิบสี่
เวลา เออ
อืม
มืออื่นกับสิบสี่นั่น
สิบสี่สิบห้าสิบหกตอนเช้าฟังเบิ่งว่ามันจะมีโค้งสุดท้ายบ่ เพราะว่ามีคนรอฟังเลขปู่นาคหลายหลาย
จ้า จ้า
โค้งสุดท้ายหาข้าเจ้าเปลี่ยนตัวก็มี <laughs>
ก็บ่แน่ดินะปูเนาะ
อืมมันหลายพอซ้อมมึงอยู่ซ้อมมาหลายงวดแล้วซ้อมมาหลายทีแล้วแต่ว่าพ่อกะหน้าหน้าจิตตังอรหังจิตโต
แอด
อ่ามันนี่
ทำไมมาสั่นน้ำใส่กัน
ไปไกลๆลูกไปไกลๆ
ไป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 
ตัวการนี่น่ะนะ บักมันนี่บ่มีเงินเนี่ย
พูดเห็นนะ
ไปเห็นเห็นคนละบุ้ยขากหลายคือเมื่อวานนี่พรพระรวยกำลังไปมันก็เป็นออกจากออกกล้องน้ำเขาบักโอ้ย นั่นล่ะก็เลยว่าวันพรุ่งนี้ประมาณบ่ายสามโมงหรือบ่ายสี่โมงนี่แหละ
ครับ
นะเพราะว่าปูอาจจะทำตรงนี้เสร็จแล้วอาจจะได้เข้าไปสวดมนต์ในบ้านน้ำแน่ทำอย่างน้ำสวดบ้านว่าอาจจะเป็นสิบสี่สิบห้าปูอาจสิสวดมนต์อยู่บ้านน้ำเพราะเขาไปบอกพ่อเพิ่นแล้วว่าวันที่สิบห้าลูกสิเขาไปนั่งสมาธิน้ำอยู่ทั้งบุญครับทั้งนี้ก็อาจจะให้อาจารย์เอะ
จ้า ค่ะ
กับพรพารวย
จ้า
พากันสวดมนต์ถ่า
ค่ะ
เพราะว่าปู่ไม่ได้เข้าไปทำตั้งจากมาก็บอกพ่อแล้วว่าลูกสิสลับไปสลับมาเนอะเพราะว่าเหตุจังไดได้รออย่างเดียวคือห้องทำแล้ว
ครับ
ห้องทำแล้วก็จะได้เอารูป ปั้นปูฤาษีต่างๆมา
เอาออกมาไว้ห้องถ้ำเลยบ่ปู
อ่ามาไว้ห้องทำเพราะว่าแต่ว่าองค์พระประธานจริงๆแล้วคือออกพรรษาลาพระเจ้าปู่เขายังไม่ได้
จ้า
แต่ว่าพระประธานองค์ใหญ่แล้วปู่กำลังสิเบิ่งอยู่ว่า อยากจะได้พระประธานอีกองค์หนึ่งมาไว้เป็นพระประธานที่นี่ส่วนตรงนั้นเสียวมาน้ำก้น อย่าลืมว่าถ้าเวลาเขาคงทำแล้วองค์เทพองค์ธรรมปูฤาษีปูจะไว้ข้างนอกไปดิ
จ้ะ
ทางในจะมีแต่แก่พระพุทธรูปกับพระอริยสงฆ์ นะเป็นจังซั่น ปูเสียเป็นจังซั่นปูจะเอาออกมาไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเขาสักการะบูชาทั้งนี้ทั้งในก็เป็นตา พระอริยสงฆ์เขาซะนะเพราะว่าเขาอยู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะส่วนปูแล้วก็ถือพราหมณ์พุทธแต่หลักๆแล้วคือพุทธพราหมณ์ก็เป็นบางครั้งที่เวลาเราทำพิธี
ค่ะ จ้ะ
นะก็บอกพ่อเพิ่นแล้วว่า ลูกเต้าบ่ได้ถิ่มฮีดถิ่มข้อง เพียงแต่แค่ว่าเวลาไปพราหมณ์เขาก็สมมติพราหมณ์ไป
ครับ
นะเพราะว่าเขาเคยบวชพราหมณ์มาก่อน
ครับ
นะบวชพราหมณ์มาก่อนที่นี่ก็ขอมาเดินทางสายกลาง ซอยเหลือญาติพี่น้องไปซะคำว่าสั่นมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เลยออกมาซอยพี่ซอยน้องลุงป้านาอย่างนี้แหละปู่กับเพิ่นก็ยังหัวยังยิ้มคือเก่าน่ะเวลาเพิ่นมาก็น่ะเพียงแต่แค่เพิ่นว่า
ค่ะ
<coughs> มึงอย่าไปไหลน้ำน้ำมึงอย่าไปไหลน้ำเขาหลาย <laughs> มึงอย่าไปไหลตัวใดมันเนี่ยก็มันตัวใดก็ตัวนั้นพ่อบอกแต่ได้ก็ที่ได้บอกแต่นั้นตัวเนาะ
ครับผม
นิสัยผู้นาคเป็นจังซั่น คันเวลาเพิ่นมาเพิ่นนั่นแต่ว่าไอ้เฮาน่ะมันจิตตกเพียงแต่แค่ว่าพะวงญาติมันหยังญาติมันเป็นคือจัง หาบหาหาบหกมาเห็นบ่คันคนมันเว้าเป็นมันบ่หาบหาหาหกบ่หาเก้าหกเก้าซะมันก็แล้วแล้วนะ
ครับ
บัดนี้มากกว่านี้เพิ่นก็เลยว่ามึงบ่ต้องไปคิดอีหยังกูบอกมึงตัวไหนมึงว่าไปตัวนั้นโลด อ่าก็สิได้เว้าตามพ่อเพิ่นเออ
จักโมงกับปู่มื้ออื่น
ครับผม
ประมาณ สามสี่ โมงแลงนี่แหละ
สามสี่โมงแลงเนาะค่ะ
ฟังเบิ่งอากาศฝนนำคันฝนมันบ่ตกก็สิดีอยู่ นะเพราะว่าเป็นอย่างที่เฮาสิได้คุยกันดีๆคำบ่นั้นก็สิมานั่งคุยกันอยู่นี่ตัวนี้ มื้อนี้ก็ได้เบิ่งโลกเพิ่นเห็นว่าหม่องอยู่จะได้เอาไผ่หญ้าซ่อนกันไว้
แคบเด้
เอากระดาษซ่อนไว้เพราะฝนตกห้ามหัว
ฝนย้อย
<laughs> ทั้งนี้ก็ให้ลูกให้เต้าเอาใบยางมาคุ้มให้อีกวันนึงมันนั่งว่าเนี่ยปกติสินั่งกันจะออกมานั่งนี่ ที่จริงแล้วน่ะคันยุ่งบ่หลายน่ะปู่จะเป็นคนนั่งมักนั่งกลางแจ้ง นั่งพอยามมื้อคืนปู่สิลอยไปนั่งของปู่อยู่ผู้เดียว
จ้ะ
จะไม่ให้ใครเห็นเวลาที่ปู่ทำสมาธิครูบาอาจารย์ห้ามนะห้ามนะ นะอย่าเป็นอย่าไปอวดอย่าไปโอ้นะเวลานั่งสมาธิอย่าให้คนเห็นให้ไปนั่งอยู่ในป่าไปนั่งอยู่ห้องมันไม่เหมือนเรานั่งกันเป็นกลุ่มถ้าเรานั่งกันเป็นกลุ่มสอนทำเอออันนั้นนั่งได้ปฏิบัติได้ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนแต่ในการนั่งเรียนปู่จะไปนั่งอยู่ผู้เดียวเพราะลักษณะท่าทางคนนั่งเวลาคนจิตลงมันบุคือกันนี่
ครับ
เงยเอาเสียพักว่าสิกมีดิพวกเราเอ๋ มันเป็นภาพที่บ่สวยงาม
สารพัดก็จะเป็นนะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่เคยเป็นทางแต่ปู่ยงเสียมันขึ้นสอดแจ้งหงายหน้าขึ้นฟ้าจะก็เป็นอย่างซ้อหัวมัวขึ้นมาละหงายทางหลังหางเทือกอายุงเสีย แต่บ่ล่มเด้ แต่บ่ล่มหางเทือกอายุงเสียแต่สุดท้ายแล้วก็ คือยุงสิตลอด ในระยะสิบกว่าปีมาเนี่ยเพราะว่ามันแต่ก่อนมันมันเอ็นหน้าเอ็นหลังเนาะแต่ช่วงมือนี้ให้ยุงสีตลอดนะผม
ครับ
ยุงสีตลอด ทำปูเป็นคนที่นอนบ่ได้ฟังธรรมะนอนบ่ได้ ต้องได้เปิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฟัง
โอ้ลูกก็คือกัน
ฟังฟังฟังจบปั๊บแล้วปิดปั๊บ
หางเทียรับปะ
หาฟังจบทอนแล้วนะแล้วก็นั่งต่อจะเป็นทั้งสี่ตลอดไปในครับเวลาปูเพิ่นจะมาเพิ่นจะมาสั่นแหละแต่ส่วนมากถ้าจะมาวันโกนกับวันพระนอกจากหันบ่เห็นปูมาดอก
จ้า
หากขึ้นวันโกนนี่เตรียมตัวเลยให้จะได้ก็นอนบ่ได้ปูนากันนะ
จ้า
อ่าจังได๋ก็นอนบ่ได้บัดนั้นบัดคืนละต้องได้นั่งต้องได้หาวนวันเอานี่คันสวนเฮ้ยแล้วแม่ละเป็นละเป็นซั่นนะเวลาปูเพิ่นมาจากเทื่อเพิ่นอยากเว้ากับเฮาน่ะเฮาคาเฮ็ดงานแม่นบ่เฮาคาเฮ็ดให้นี่เพิ่นสิเป็นคนอารมณ์มันเป็นจังซั่นปู่จะต้องได้รีบเข้าห้องพระของปู่วันโกนวันพระปู่อยู่บ้านปู่จะไม่ให้ใครเห็นปู่อยู่ในห้องของปู่ประจำนะยกเว้นแต่ลูกศิษย์ลูกหามาคารวะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซั่นน่ะเป็นสำนั้นนะเอาผู้อื่นตัวเลขแนวทางบ่ายสี่โมงเย็นนะถ้าไม่มีอะไรขัดข้องนะถ้าฝนบ่ตกถึงแม้นฝนตกปู่ก็สินั่งอยู่นี่แหละให้ลูกกับเต้ามาหาอยู่นี่เพราะได้รับปากไว้แล้วว่าจะบอกนะ
ค่ะ จ้า จ้าจ้า
สามตัว แค่เต่าพญานาค
ค่ะ
อืมผู้ที่ตีเป็นตัวไหน
จ้า
แต่ถ้าคอยมาฟังมืออื่นแล้วบัดนี้เลขสองตัวที่ปู่ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะมันที่เป็นตัวไหน
จ้า
แต่ส่วนเลขสองตัวแล้วปู่มีอยู่สองชุดเด้อ
ค่ะ
อ่าส่วนเลขสามตัวปู่ตีครั้งเดียวคือจบเลย
จ้า
อ่าเท่านั้นตัวเลขสองตัวคือปู่เอาตัวรองไว้ในจักหน่อยนะ
ค่ะ
ห้ามันสุยคือวังหนึ่งนั่น <laughs> ปู่บ่ต้องการเลขสุยบอกพ่อพอแล้วเลขสุยนี่ลูกบ่มักเด้ออะไรบางทีปู่มักมักเลขตรงๆอ่าคือสี่ห้าหนึ่งเจ็ดเป็นสั้น
จ้า
อ่าก็เลยวางสิก็เลยบอกเพื่อนอ่าพรุ่งนี้ค่อยเจอกันเด้อ
จ้า
<coughs> อ่าสบายดีสบายดีอาจารย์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 
จ้าสวัสดีค่ะจ้าจ้า
ปิดไว้สักก่อนแล้วค่อยคุยกันเล่นเนาะ